มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับหลังจากที่เราวางแผนกันไปในวันจันทร์นะครับเราจะมาดูกันว่ากราฟเข้าแผนไหนของเรานะครับแล้ววันนี้เราจะวางแผนเทรดยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ทดสอบนะครับเป็นการทำคลิปวิดีโอแบบทบทวนจุดเข้าของวันก่อนหน้าแล้วเราก็จะมาวางแผนเทรดไปด้วยกันนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหมในคลิปลักษณะที่มีการวิเคราะห์กราฟให้แบบนี้นะครับคำเตือนทุกอย่างในคลิปนี้คือประสบการณ์และมุมมองส่วนตัวของผมซึ่งอาจใช้ได้หรือไม่ได้กับทุกคนเนื้อหาทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการศึกษาไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนผมอยากให้คุณใช้วิจารณญาณคิดวิเคราะห์และปรับให้เหมาะกับตัวเองก่อนนำไปใช้งานจริงเพราะการเทรดมีความเสี่ยงและไม่มีอะไรในตลาดนี้ที่รับประกันผลลัพธ์ได้ 100% สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KC จากช่อง 2K TRADING นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 16 แล้วนะครับเราอยู่ใน Time Frame M5 เหมือนเดิมนะครับเราจะเห็นว่าจุดที่เราวางแผนไว้นะครับก็จะมีแผนหนึ่งที่เข้าแผนเรานะครับอย่างที่ผมแจ้งไปก็คือเส้นสีฟ้านะครับชี้ลงแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เส้นสีเหลืองก็จะประมาณนี้นะครับในคลิป EP ที่ 15 นะครับ ก็จะประมาณนี้ และทีนี้เนี่ยเขาสามารถปิดแท่งทะลุลงมานะครับยังไม่ชนรับนะครับหลังจากที่เขาไม่ชนรับเนี่ยเขาดันราคากลับขึ้นไปจุดนี้เป็นจุดที่ให้โอกาสเราได้ take action มากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเขาดันราคาขึ้นไปนะครับแล้วกลับลงมาปิดโดยทิ้งหางด้านบนแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นจุดที่มีนัยสำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวผมลบนี้ออกไปก่อนนะครับทำไมถึงเป็นจุดที่มีนัยสำคัญนั่นก็เพราะว่าเขาดันราคาขึ้นไปนะครับปิดลงมาเป็นแท่งแดงแบบนี้จุดนี้เป็นจุดที่เขาตัดกันลงพอดีนะครับเมื่อตัดกันลงปิดแท่งเนี่ยเราสามารถ take action sell ที่จุดนี้ได้เลยนะครับ SL เนี่ยเราวางที่จุดตัดไม่ต้องไปวางที่ swing high ของแท่ง signal นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทะลุขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นเหลืองได้เราต้อง cut ทิ้งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวางที่จุดตัดไปเลยนะครับก็จะเก็บกำไร TP 1 เท่าได้แต่จุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าหลังจากจุดเข้าเนี่ยเขาสามารถวิ่งมาได้ไกลถึง 2,100 จุดนะครับหรือประมาณ TP 3 เท่าเลยทีเดียวในจุดเข้าของวันที่ 24 เรามาดูกันว่ามีจุดเข้ากี่ครั้งนะครับจุดนี้มีการปิดเป็นแท่งแดงแต่ทิ้งห่างด้านล่างเยอะนะครับแท่งใหญ่แบบนี้เราอาจจะไม่เข้าเทรดนะครับแต่ถ้าใคร take action ไปจุดนี้นะครับก็โดนเคลียร์ SL ไปหลังจากเคลียร์ SL แท่งนี้นะครับเขาดันราคาขึ้นมาปิดแท่งแดงได้ซึ่งเป็นแท่งที่มีนัยสำคัญอีกแล้วนะครับชนเหลืองทะลุกลับลงมาปิดใต้ฟ้าเก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดิมนะครับจุดนี้วิ่งมาถึง TP 2 เท่านะครับในโซนต่างๆเราสามารถเลือกเก็บระยะได้นะครับเร็วๆนี้ก็จะมีการอัปเดตในการสังเกตการโซนเก็บระยะให้ในสมาชิกนะครับก็เป็นการขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนช่องเรานะครับทุกท่านมีส่วนร่วมไม่มากก็น้อยในการแบ่งปันครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านเลยทีเดียวนะครับมาดูกันต่อที่จุดนี้นะครับที่มีการปิดแดงทิ้งหางด้านบนไว้เยอะมากๆนะครับเป็นจุดที่มีนัยสำคัญแล้วก็สวยมากๆนะครับเราเข้า แท่งถัดไปทันทีหลังจากเขาเปิดแท่ง จุดนี้ก็ยังสามารถกำไร TP 1เท่าได้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ดันขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้า sell ที่จุดนี้ไปนะครับ เราโดนเคลียร์ SL เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้เก็บกำไรแบบนี้นะครับ เปิดมา 0.02 นะครับ ชน TP 1เท่าปิด1ออเดอร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้ามีอีก1ออเดอร์นะครับ เรากันทุนลุ้นนะครับ ลุ้น run มาเรื่อยๆนะครับ ขยับลงมาเรื่อยๆ เราจะได้เก็บกำไรได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเราเก็บได้ TP 2 เท่าเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับในแต่ละรอบนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราชน TP 1แล้ว อย่างจุดนี้ชน TP 1แล้วนะครับ แล้วเขาดีดกลับขึ้นมาชนกันทุนก็ต้องปล่อยไม้ที่ 2 ก็ปล่อยไปนะครับ แต่ในกรณีที่เราจะ take action นะครับ2ไม้เนี่ยเราต้องสังเกตว่าจุดเข้าเราสูงกว่าจุดเข้าเดิมไหมแบบจุดนี้นะครับ ถ้าจุดเข้าสูงกว่าจุดเดิมนะครับ เราอย่าเพิ่งออก position 2 order ก็จะลดความเสี่ยงได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะบริหารแบบไหนด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าเขาสามารถดันราคาขึ้นมาชนเส้นเหลืองนะครับ แต่ทำหางด้านบนไว้นะครับ มีการปิดแดง sideway ระหว่างเหลืองกับฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็มีการเบรกขึ้นมายืนเหนือเส้นเหลืองได้นะครับ เมื่อเบรกขึ้นมายืนเหนือเส้นเหลืองเนี่ย จุดเนี้ยนะครับ เราสามารถใช้เป็นจุดเบรกต้านได้นะครับ เราเห็นว่าเขา sideway ใช่ไหมครับ เบรกขึ้นมายืนปุ๊บเรา buy ขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้เงื่อนไขของระบบแบบ 100% เลย เราก็แค่รอนะครับ รอให้เขากลับลงมาย่อที่โซนนะครับ เมื่อย่อที่โซนเสร็จนะครับ ปิดเขียวเปิด buy นะครับ เก็บ TP 1 เท่านะครับ บริเวณโซนนี้ย่อที่โซนเสร็จปิดเขียวเปิด buy เก็บ TP 1 เท่านะครับ ปิดเขียวเปิด buy นะครับจุดนี้วิ่งไกลเลยทีเดียวนะครับ ถ้า SL ใกล้แบบนี้ขยับมาตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็เก็บกำไรได้นะครับ สิ่งสำคัญที่เทรดเดอร์ควรจะต้องรู้นะครับ และควรจะต้องทำในทุกวันด้วย คือรู้ว่าเมื่อวานมีเงื่อนไขกี่ครั้ง แล้วเราพลาดจุดไหน เราได้จุดไหน เมื่อวานเนี่ยมีจุดเข้ากี่ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ 6 7 8 9 ออเดอร์นะครับ แค่นี้เองนะครับ ถ้าคุณเข้าเยอะมากกว่านี้เนี่ย แสดงว่าคุณอาจจะทำนอกเงื่อนไข หรือบางท่านอาจจะใช้เทคนิคของการเบรกต้านหรือย่อรับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ต้องรู้ว่าเมื่อวานเนี่ยกราฟเข้าเงื่อนไขของเรากี่ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขหลักและเงื่อนไขรอง แต่ผมขอเน้นไปที่เงื่อนไขหลักแล้วกันนะครับ ก็คือเทคนิคย่อเส้นนั่นเองนะครับ จุดเข้าเสริมนะครับสามารถเข้าได้นะครับ แต่ว่าจุดเข้าหลักต้องห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะครับ มาดูที่กราฟณปัจจุบันนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูของแต่ละวันเนี่ยก็คือเขาวิ่งมาเท่าไหร่จาก swing low ตอนนี้เขาวิ่งมาที่ 1,900 จุดนะครับ EMA ยังมีความชันขึ้นนะครับ EMA 2 เส้นออกห่างจากกันนะครับ ถ้าเขาดันราคาขึ้นต่อเนี่ยเราก็ต้องปล่อยให้เขาขึ้นไปนะครับ จนกว่าเขาจะย่อลงมาที่เส้นสีฟ้า แต่ในกรณีที่เขาย่อเร็วเกินไปนะครับ สมมุติว่าจุดนี้กลับลงมานะครับ แสดงว่าโซนนี้จะเป็น sideway แล้วนะครับ สังเกตดีๆว่าถ้าเขาจะขึ้นเนี่ยเขาจะมีระยะห่างนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ช่องว่างปุ๊บนะครับ ช่องว่างนี้ก็ประมาณ 2 เท่านะครับปุ๊บนะครับเนี่ยช่องว่างของโซนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มีช่องว่างตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ช่องว่างที่เขาทิ้งห่างระหว่างเส้นสีฟ้านะครับ3กรอบนะครับ ถ้าเขาจะขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป4กรอบแบบนี้นะครับ อันนี้คาดเดาเล่นๆนะครับ ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ อันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ขึ้นนะครับ มีการไหลลงมาปั้งนะครับ ชนเส้นสีฟ้าตรงจุดนี้เราอาจจะต้องดูว่าแท่งเทียนสีเขียวตรงจุดนี้มีวอลลุ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วโฟกัสที่จะเก็บ TP 1 เท่าแค่นั้น ถ้าเกิดว่าเขาไหลลงมาเร็วเกินไปณตอนนี้นะครับ แต่โดยรวมเทรนด์ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ อย่างชัดเจน ตราบใดที่ยังไม่หลุดเส้นฟ้านะครับ หรือหลุดมาแล้วแล้วกลับขึ้นไปยืนได้ เราก็จะ buy ต่อไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้ามี feedback ดีจะทำให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผม แผนในการอ่านกราฟนะครับ ผมสามารถช่วยวิเคราะห์ได้ แต่แผนในการออก lot size ในการบริหารจัดการเงินทุน ในการ Money Management คุณจำเป็นต้องทำด้วยตัวเองนะครับ lot size ที่มันใหญ่จนเกินไป ที่ทำให้เราไม่สามารถมีสมาธิได้เนี่ย มันเป็นอันตรายมากกว่าผลดีนะครับ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการพอร์ตของคุณให้ดี ออก lot size ให้เหมาะสมกับพอร์ต อย่าเร่งที่จะทำกำไร อย่าเร่งที่จะเอาคืน เพราะมันอาจจะทำให้คุณฟื้นยากเวลาพอร์ตแตก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง 2K TRADING ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผม KC สวัสดีครับ